สวัสดีครับ กระแสข่าวดังแล้วครับ ฟาดโยงน็อตชมพู่ ถูกโยงเป็นตัวละครใหม่ จับตาความสัมพันธ์ อิงอิง อิงณภัสร์ เป็นบ้านเล็ก ‘น็อต’ เจ้าตัวออกมาฟาดกลับทำเอาเจ็บทั้งโซเชียล อิงอิงโพสต์ฟาด จะทัวร์ลงทั้งที ขอแบบมีสมอง ประกาศงดโยงกับข่าวลือ เรียกได้ว่าจู่ๆก็งานเข้าอีกรอบสำหรับสาวอิงอิง อิงณภัสร์ หลังจากที่มีประเด็นข่าวซุบซิบดารา ว่าเรื่องของสามีดาราเอียงซ้ายมีบ้านเล็ก และคนก็โยงไปถึงเจ้าตัว พร้อมกับขุดประเด็นข่าวเก่าออกมา โดยใน TikTok นั้นได้มีการลงคลิปแบบขำๆ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ แขวะและแซะกันเป็นจำนวนไม่น้อย ซึ่งล่าสุดนั้นเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2566 อิงอิง อิงณภัสร์นั้นได้มีการโพสต์ IG Story เกี่ยวกับเรื่องนี้แบบสั้นๆ แต่ฟาดเบาๆเอาไว้ว่า แยกแยะหน่อยก็ดี จะทัวร์ลงทั้งที ขอแบบมีสมองนิดนึง งดโยงอิงกับข่าวล่าสุดนะคะ ขอบคุณค่ะ ขณะที่ใน TikTok ของอิงอิงนั้น ก็ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า ช่วงนี้มีเพื่อนแล้วใช่ไหมคะ ทัวร์ไปลงอีกที่ ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็มาตอบกลับว่ายืนงงในดงกล้วยมากค่ะ อัดคลิปเล่น 3 ปีที่แล้ว โพสต์คลิปก่อนเกิดข่าวอีกละมั้งคะ เพิ่งจะทราบข่าวเมื่อวาน เพราะคอมเมนต์และไลฟ์โดนแบนเลย น่าจะกระทบกับเรื่องของการปิดกั้นการมองเห็น อิงเลยเอาคลิปเก่าๆมาลง ซึ่งตอนแรกก็ถูกปิด จู่ๆก็มียอดขึ้น ทัวร์ลง งงมากแม่ ซึ่งอิงอิงนั้นวอนแยกแยะ งดโยงดราม่ากับข่าวล่าสุด หลังจากที่เกิดดราม่าครั้งใหญ่ของวงการบันเทิง ลั่น ทัวร์ลงทั้งที ขอแบบมีสมอง เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนของช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับข่าวเมาส์สะเทือนวงการ เกี่ยวกับสามีของนางเอกคนหนึ่ง ที่แอบไปมีบ้านเล็ก ท่ามกลางนักสืบโซเชียลต่างโยงกันไปต่างๆนานา น่าจะเป็นคู่รักดาราคนไหน ซึ่งตอนแรกคาดว่าเป็นป๊อกและมักกี้ที่ถูกพุ่งเป้าไป ก่อนที่จะเฉลยว่าไม่ใช่ จากนั้นคู่ของชมพู่และน็อตก็ถูกจับตามองอีกคู่ ไม่เพียงเท่านั้น เพราะกระแสข่าวนั้นยิ่งร้อนแรงมากขึ้นกว่าเดิม และเนื่องจากมีคนอื่นนั้นถูกโยงเข้าไปเกี่ยวข้องจนทัวร์ลงกันสนั่น ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ